ตกจากแม่กูอยากเล่น แรก ยากมาก แรกแรกแรกเด้อเข้าไปตายดัน แต่สองอ๋อแต่สองแล้วเว้ย มันกี่ด่านนะ อ่ะ จะวิ่งมากขึ้นนี่นี่ปะ นี่จะวิ่งไวมากขึ้น โอเค โอ้โห หายไปเลย นะสามน้ำแข็งเจ้า เป็นการน้ำแข็งแล้ว สองคนใช่ไหม ปลากัวแต่ สี่ พันมันไปหมุน อ่ะ อ่ะ พอในไปหมุนอะไรอ่ะ สีโคตรยาก แดดยาก เป็นแดดยาก 1 2 3 4 5 5
เนี่ย
แต่
มีไข่หวานโดเรมอน
ต้องฝึกแล้ว
เข้าไปแล้วตัวหนึ่งโย
แต่หก
เปิดปุ๊บเข้ามาตัว
เปิดเข้าปั๊บ
เลเซอร์
เป็นตามของ
เลเซอร์ไม่มีชื่อ ไม่มีชื่อเว้ยเจอ โดนแล้วเย้เย้แต่ติด อะไรนี่อะไร
ปุ๋ย
อะไร อะไรเหรอ
เอาปุ๋ยใส่ เปิดน้ำ
แค่มองหน้าถูกก็เปล่ามันก็ดีใจตายห่าแล้ว
เจ็บ อะไรเนี่ย
ตอนนี้ผมตกใจแล้ว
อ่ะตัวเองยังไม่มีระวัง
นะ
อ่ะตัวเองเอาตาแบบแต่
เดิน
เอาตาแบบแต่
เป็ดกระบองเพชร
ไม่ลอง
นี่เหรอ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 
แล้วมันก็จะมีได้
นี่เหรอ นี่เหรอ กำลังพับ
ไม่เอาเขานี่เขาพูดมันก็ได้แค่นั้น เดี๋ยวมันก็พูดอย่างนู้นอย่างนี้มา
ตกใจ อ่ะ อะไรนี่เจอ สิ
พูดมาแต่ละ
มนุษย์เหรออุ๊ย อะไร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  อะไรหมุน มนุษย์ใช่มนุษย์ไหมใช่มนุษย์ไหม เกือบไปแล้วติด เจ็บนะเว้ย อ้าว จะโดนได้ไง เดี๋ยว11เออ เออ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  เดี๋ยว12อะไรมันผลักอ่ะ
นี่มันมาดูให้มันไม่ อยากจะใช้มันเรา
เฮ้ย แต่ลายยากมากกระโดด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 13บล็อกหายไปเลยเอ้า อะไรเนี่ยอะไรครับมีบล็อกหาย นี่ เหยียบได้ แบบนี้อยู่ อันไหนอะนี่ บล็อกไหนเหยียบได้ อันน่าจะอันนี้มั้ง สี กลางเลยใช่ไหม กลางเลยใช่ไหม อันกลางเลยใช่ไหมอันกลางเลย ผิดปกติเลยเนี่ย อันกลางใช่เหรอ เนี่ยกลาง มาเหลา โอ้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  แต่ละ16เชือก เชือก มากเลย อะไร เปียกเลยเอ้ย ใช่จริงเนาะ จริงเนาะ บล็อกยาวไป16เชือกเชือก เท่าไหร่40แล้วเหรอ อะไรซึ่งอะไร อะไร มันคืออะไร คะเนี่ย มา ตกใจเลย ตัวอะไร ตัว17นี่ตัวอะไร ผีหลอกก็เปล่า โอ้โหล่องหน จิตทะลุไปอ่ะ แต่เป็ด โอ้โหร้อนร้อน ร้อน